ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ กุหลาบสีน้ำเงิน ตอนที่ 25 จบบริบูรณ์ เมื่อดร.อนุชาที่มีทั้งดีกรีรูปหล่อและรวยกำลังจะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง สื่อทั่วฟ้าเมืองไทยก็ต้องขายข่าวกันอย่างเต็มที่ดร.อนุชาแม้จะเป็นที่น่าสนใจ แต่สะใภ้เล็กพันล้านน่าสนใจยิ่งกว่า ประวัติของเบลถูกตีแผ่ทั้งในแง่ดีและไม่ดี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้น เพราะเบลไม่เคยทำเรื่องไม่ดีที่ผิดต่อสังคม เธอเป็นเด็กดีมาโดยตลอดด้วยซ้ำ แต่อย่างไรก็ไม่มีทางจะสะอาดบริสุทธิ์ เพราะเธอก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ทำให้มีเรื่องหนึ่งที่กระแสถูกตีแผ่ขยายโด่งดังไปอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือสะใภ้เล็กแท้จริงแล้วเป็นมือที่สาม เบลเงยหน้าขึ้นเมื่อเสียงของพี่โฟดังขึ้น เบลผ่อนลมหายใจ พี่เสือห้ามพี่โฟทันที เพราะเขาไม่อยากให้เบลได้เห็น ให้เบลได้เครียดหรือเป็นกังวลจนกระทั่งกระเทือนลูกในท้องที่มีอายุครรภ์4 สัปดาห์ ดีนะที่เรื่องตั้งครรภ์นอกจากพวกกันเองไม่กี่คนแล้วก็ไม่มีใครรู้เลย ไม่งั้นเบลคงเจอวิพากษ์วิจารณ์ว่าตั้งใจจับดร.อนุชาแน่ๆ ความลับนี้ก็ยังคงเป็นความลับต่อได้ เมื่อเจ้าสาวลงมือปรับแต่งชุดแต่งงานของตัวเอง แน่นอนว่าเบลไม่ให้ความสนใจข่าวทุกข่าวที่ออกมาเลย ทั้งทางดีและไม่ดี เธอเอาชุดแต่งงานที่ตัวเองออกแบบไว้เมื่อ5 ปีก่อนมาแก้ เพื่อรับกับรูปร่างที่เปลี่ยนไปของเธอในวันแต่งงาน เบลจ๋า สามีมารับกลับบ้านแล้วจ้ะ พี่โฟเดินเข้ามาแจ้ง เมื่อเห็นรถของคุณกลางเข้ามาช่องจอด เบลย้ายกลับเข้าสู่คฤหาสน์หลังใหญ่ในทันทีตามคำสั่งของคุณใหญ่ ที่ทราบเรื่องทุกอย่าง ด้วยเหตุผลเพราะความเป็นห่วงหลาน เบลหอมแก้มเขาและเขาก็หอมแก้มเธอ และแถมด้วยการจูบดูดดื่ม ภาพที่เกิดขึ้นในรถ คนด้านนอกที่เฝ้ามองก็ได้เห็น โฟยิ้มอย่างปลาบปลื้มใจ แต่อีกคนกลับเจ็บปวดทรมานใจ ลูกโป่งร้องไห้โฮออกมา สิ่งที่เข้าใจว่าเบลเป็นเพียงผู้หญิงที่มีสถานะไม่ต่างจากเธอ เป็นการคิดไปเองของเธอทั้งนั้น สื่อนำประวัติของสะใภ้เล็กพันล้านมาตีแผ่ เธอไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเลยสักนิด จึงทำให้ลูกโป่งรู้ดีว่าเธอไม่มีทางชนะเบลได้เลย ลูกโป่งได้แต่เดินก้มหน้าร้องไห้จากไป จากไปชั่วนิรันดร์ อ้ายช่อผกากรีดร้องพร้อมฉีกหน้ากระดาษนิตยสารที่กล่าวแสดงความยินดีกับดร.อนุชาและดีไซเนอร์เบลอนาคตไกล คู่รักที่แตกต่างกันมากในวงการเซเลบ ประโคมข่าวมือที่สาม ชายันจับมือภรรยาสาวไว้ พอเถอะช่อ ชายันปรามและเขาก็ไม่ต้องการให้ภรรยาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ช่อผกาต้องการให้พี่สะใภ้ใช้อิทธิพลที่มีเข้าไปแทรกแซงสื่อในเรื่องนี้ กลางหลอกเราเขาส่งมันไปเรียน พวกเขาสองคนไม่เคยเลิกคบกันเลยพี่ ช่อไม่ยอม ช่อรอกลางอยู่ตั้งหลายปี เชื่อใจเขามาตลอดแต่เขาก็หักหลังช่อ ฮือ ชายันสงสารน้องสาวแต่เรื่องของความรักมันบังคับกันไม่ได้ พวกพี่ไม่ต้องมาช่วยช่อก็ได้ แต่อย่ามาห้ามช่อ เพราะนางเบลเป็นมือที่สามจริงๆ ถ้าไม่มีมัน เจ้าสาวของกลางก็คือช่อ ช่อผกาคร่ำครวญไม่หยุดและเธอก็ออกจากห้องที่พี่ชายและพี่สะใภ้นั่งอยู่ไปทันที เราจะไม่ช่วยช่อจริงๆหรอคะ ช่อต้องทำใจกับเรื่องนี้ให้ได้ เรื่องระหว่างช่อกับนายกลางมันจบไปแล้ว ในวันนี้ไม่ใช่เบลเป็นผู้หญิงคนอื่น ช่อผกาก็ไม่ยอมอยู่ดี และสองสามีภรรยาได้แต่ถอนหายใจ ส่วนชายันแม้จะพูดกับภรรยาของตนไปแบบนั้น แต่ใจก็ยังเป็นห่วงเป็นกังวล ความล้มเหลวในชีวิตคู่ครั้งหนึ่งของน้องสาว ย่อมทำให้ช่อทำใจกับเรื่องนี้ไม่ได้ เขาได้แต่หวังว่าเวลาจะช่วยบรรเทาช่อผกาได้ คุณกลางจะเอายังไงดีครับ ทนายที่ส่งข้อมูลเกรียนคีย์บอร์ดที่ด่าทอเบลเรื่องมือที่สามให้กับกลาง ฟ้องทุกคน กลางที่หลบมาคุยโทรศัพท์เพียงลำพัง เขามีสิทธิ์ทำได้ในฐานะสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของผู้เสียหาย เขาพาเบลไปจดทะเบียนทันทีในวันรุ่งขึ้นของวันที่การตรวจครรภ์แสดง2ขีด ตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าไม่ต้องการให้ลูกเขากลายเป็นลูกนอกสมรส ส่วนงานเฉลิมฉลองจะมีขึ้นในอีก2เดือนข้างหน้า ต่อหน้าทุกคนกลางไม่แสดงออกอะไรเลย เขาทำเหมือนไม่แคร์หรือไม่เคยรู้ว่าขณะนี้ภรรยาของเขากำลังอยู่ในหัวข้อวิพากษ์ของสังคมอยู่ แต่คนในครอบครัวกลับไม่มีใครรู้ว่าลับหลังทุกคนกลางได้ว่าจ้างทนายให้จัดการกับเรื่องนี้ในทางกฎหมาย เบล เบล โฟวิ่งเข้ามาในห้องทำงานพร้อมแท็บเล็ต เบลเงยหน้ามองหน้าโฟ แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น โฟไม่ได้พูดอะไรยื่นแท็บเล็ตไปตรงหน้าและชี้ให้เบลดูโพสต์ ฟ้อง เบลครางออกมา เธอไม่รู้เรื่องนี้เลย แต่จะว่าไปเธอแทบจะไม่เคยอ่านเรื่องราวว่าร้ายแรงไปถึงไหนแล้ว สามีเบลใช่ไหมต้องใช่แน่ๆร้ายกาจมากตอนแรกพี่คิดว่าเขาจะไม่สนใจที่ไหนได้ร่อนหมายศาลไปหาทุกคนไม่มีตกหล่นเลยใช่แล้วพวกนี้ต้องเจอแบบนี้เบลรู้จักคุณกลางดีที่เธอไม่สนใจตั้งแต่แรกก็เพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องถึงขั้นนี้เอาน่าที่เบลไม่รู้เรื่องพี่ไม่แปลกใจเลยสามีเบลพี่ว่าเขาเจ๋งมากดังสุภาษิตที่ว่าอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเขาไม่ลดตัวลงมาพี่ว่าเขาทำถูกจริงๆแต่ยังไงคนพวกนี้ต้องได้รับบทเรียนฟันธงพี่เห็นด้วย อย่าให้เขาไปถอนฟ้องด้วยเด็ดขาดพี่รู้นะว่าเบลคิดอะไรอยู่ปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของผู้นำครอบครัวถูกต้องแล้วน้องรัก เบลยังไม่ได้อ้าปากอะไรเลยพี่โฟพูดเองสรุปเองจนจบและพี่โฟก็ปล่อยให้เบลนั่งกระพริบตาปริบๆต่อไป กลางจะมาส่งเธอที่ร้านและมารับเธอกลับหลังเลิกงานทุกๆวันแม้ในวันนี้เธอจะทราบเรื่องที่เขาทำไปแล้วเบลก็เลือกที่จะไม่เอ่ยถามอะไรเขาทั้งนั้นแต่เมื่อไปถึงบ้านคุณแป้งก็เดินมาหาพวกเธอคุณกลางคะคุณใหญ่ต้องการจะคุยด้วยค่ะ ครับผมฝากเบลด้วยนะครับคุณแป้งชวนเบลไปเดินเล่น เบลรู้เรื่องที่คุณกลางทำไปไหม เพิ่งจะทราบวันนี้จากพี่โฟนะคะ แล้วเบลคิดยังไง ช่องว่างระหว่างวัยของเบลกับคุณกลางก็ไม่มากจนน่าประหลาดใจของชาวโลกแต่คุณกลางทำเหมือนเบลเป็นเด็กเขาตัดสินใจเองทุกอย่างในทุกเรื่องไม่เคยปรึกษาหรือคุยกับเบลก่อนคู่สามีภรรยากัน และเบลก็เงียบไป ฉันเข้าใจคุณใหญ่ก็เข้าใจเช่นเดียวกันคุณใหญ่ก็คิดอยู่แล้วว่าเบลต้องไม่รู้เรื่องนี้แน่ๆคนจิตใจแบบเบลไม่มีทางให้คุณกลางทำเรื่องนี้แน่ คุณแป้งว่าเบลกับคุณกลางเราสองคนจะไปกันรอดไหมคะ รอดสิคุณกลางต้องปรับตัวได้แน่ๆและเบลก็เช่นกันเพราะพวกเธอทั้งสองรักกันอย่ากลัวไปเลยสาวน้อยคิดมากไปไม่ดีต่อครรภ์นะเบลยิ้มอย่างซาบซึ้งใจ คุณแป้งคะเบลถามได้ไหมคะ เรื่องอะไรเหรอทำไมคุณแป้งถึงไม่มีลูกให้คุณใหญ่คะ คุณแป้งยิ้มออกมาทันทีในตอนแรกก็ทำใจยากมากเลยไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของฉันกับคุณใหญ่เราสองคนเป็นหมันทั้งคู่เบลแม้จะตกใจมากแต่ก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมาและเธอก็ยิ้มจริงใจให้คุณแป้งคุณแป้งไม่โกรธเบลนะคะ โกรธแน่ถ้าเบลกับคุณกลางมีหลานให้ฉันแค่คนเดียวเบลหัวเราะออกมาอย่างสดใสในทันที ทำไมยังไม่นอน กลางเดินเข้าไปโอบกอดเบลและกระซิบถามอย่างอ่อนโยน เรื่องของเบลสร้างปัญหาให้คุณใหญ่กับคุณกลางใช่ไหมคะ อย่าพูดจาแบบนี้ไม่เหมาะสมเลยสักนิด เรื่องของเบลอะไรกัน เขาต้องพูดว่าเป็นเรื่องของครอบครัว เราเป็นครอบครัวอย่าให้พี่ใหญ่ได้ยินเด็ดขาด เขาจะเสียใจ เบลหันมามองคุณกลาง เขาจริงใจอย่างน่าซาบซึ้ง เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเบลถามได้ไหมคะว่า คุณใหญ่เรียกคุณกลางไปคุยตั้งหลายชั่วโมง ใช่เรื่องเกิดขึ้นกับเบลหรือเปล่า ใช่ แต่ไม่ทั้งหมด และอีกอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นเบลไม่ได้ผิดอะไรเลย ในทางตรงข้ามเบลคือผู้ที่รับเคราะห์ด้วยซ้ำ มันเกี่ยวกับคู่แข่งทางธุรกิจด้วย น่าปวดหัวใช่ไหม เบลมองเขาและพยักหน้าเห็นด้วย เธอเข้าใจแล้ว เขาไม่ได้เห็นว่าเธอเป็นเด็กหรือไม่สำคัญ ในทางตรงข้ามเพราะเธอสำคัญกับเขามากต่างหาก คุณกลางรักเบลตั้งแต่เมื่อไหร่ จู่ๆเบลก็ถามเขาดื้อๆ วันที่เรามีอะไรกันครั้งแรก เพียงแต่แค่ฉันไม่รู้ตัวเท่านั้น และเบลล่ะ วันที่คุณกลางไปส่งเบลที่สนามบิน วันนั้นเป็นวันที่หัวใจเบลแตกสลาย เบลรักคุณกลางตั้งแต่เมื่อไหร่เบลไม่รู้แต่ที่แน่ๆ วันนั้นเบลอยากตายจริงๆ เกือบเดินต่อไปไม่ไหว รักมากจนกลายเป็นความแค้น แต่ก็รู้กำลังตัวเองว่าไม่อาจต่อสู้กับคุณกลางได้ จึงต้องหนีไปให้ไกลอยู่ให้ห่างไม่เกี่ยวข้องไปตลอดชีวิต กลางยิ้ม ดีใจมากที่เบลแพ้อย่างราบคาบ กลางพาเบลไปนอนพักผ่อน วันนี้ได้พักนอนบ้างไหม เขาเอ่ยถามอย่างเห็นใจ เพราะเบลมีอาการแพ้ท้องหนักมาก เขาเอ่ยถามอย่างเห็นใจ เพราะเบลมีอาการแพ้ท้องหนักเอาเรื่อง แต่เบลก็คือเบล ความอดทนเธอเป็นเลิศ ปกปิดอาการได้ เธอก็ปิดเอาไว้ นอนค่ะ พี่โฟดูแลเบลดีมาก กลางยิ้มและย้ำเตือนให้เธอหลับได้แล้ว ส่วนเขาก็ขอตัวไปอาบน้ำ เบลรู้สึกถึงวงแขนกำยำที่อบอุ่นโอบกอดเธอบนเตียงกว้าง เราจะไม่แยกจากกันอีก กลางชำเลืองมองดอกกุหลาบสีน้ำเงินในกล่อง กลางชำเลืองมองดอกกุหลาบสีน้ำเงินในกล่องกระจกที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง 5 ปีแล้วเธอแอบเก็บไว้ ตอนนั้นที่เขาเอ่ยถามไป เพราะเขาลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำว่าเป็นคนให้เธอ ตอนนั้นเธอตอบว่าเป็นดอกไม้ดอกแรกที่คุณกลางให้ มันอยู่ในห้องคอนโดของเขาตลอดเวลา ทุกอย่างที่เป็นของเบลเขาไม่เก็บทิ้งเลยแม้สักอย่างเดียว แม้จะไม่ไปเห็นมันเลยก็ตามในช่วงเวลานั้น เขาไม่ได้เกลียดแต่กลัวว่าจะทนต่อไปไม่ได้ ทนความคิดถึงไม่ได้ จนต้องเดินทางไปญี่ปุ่น คุณกลางคะ รู้ความหมายของดอกกุหลาบสีน้ำเงินไหมคะ รักที่ไม่สมหวัง คุณกลางมอบมันให้เบล ตอนนั้นฉันแช่งเธอกับชายันต่างหากเล่า คนเกเร เธอเป็นหญิงสาวที่เขาได้มาง่ายๆ แต่ไม่ง่ายในการรักษาเธอไว้เลย คนเกเรคนนี้ก็รักผู้หญิงคนนี้สุดหัวใจ เขาพูดพร้อมกับกระชับอ้อมแขนมากยิ่งขึ้น เบลหลับไปพร้อมยิ้มอาบบนใบหน้า จบบริบูรณ์ จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ